เรื่องนึงนะคะ มันจะมีไส้ของงานนิดนึงที่เขาไปตำแล้วก็คั่วหอมๆนิดเดียวเองนะคะไม่เยอะเท่าไหร่
โอเควางไว้เดี๋ยวตก
เอาอันนี้อันหนึ่งก็ได้ครับ
อะไรคะ
เนย
เนยสด
ซอฟบัน
ซอฟบัน
ได้ค่ะชิ้นหนึ่งนะคะ
แล้วนี่คืออะไร
ค่ะชิ้นเดียวค่ะ
นี่คืออะไร
ลูกค้าอะไรไหมคะ
โอเค ไม่แล้วค่ะ
เอาเลยใช่ไหม
ไม่จ้ะ
น้องบุญนิดนึง
ร้านขนมนะคะที่อร่อยมาก
ไอติมเลยอันเนี้ยไอติมนะลูก
แบบไหน
มี อันนี้ช็อกโกแลต อันนี้ชาไทย อันนี้สตรอเบอรี่ชอบไหมสตรอเบอรี่อร่อยนะ <laughs> เด็กชอบเอาเลยดีคะ
อะไรดี
เอาชาไทย
เดี๋ยวก็
สตรอเบอรี่นะ
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตอ๋อได้เลยจ้า
โอเค พูดเบาเหลือเกิน
ถ้ากล่องเดียว60 2กล่อง100
เอากล่องเดียวแล้วก็ซิมอนอยากเอาขนมอย่างอื่นไหม
ได้ค่ะ อย่างอื่นไหมไปดู
หนูอยากให้ตินตินด้วย
ลูกค้าขาชิมอันนี้หน่อยนะคะตัวเล็กตัวเล็กมานี่หน่อยชิมนี่
ตินตินไม่ได้ไปอ่ะลูกเอามาชิมไปลูกอ่ะ
กินหนมเดียว
ชิมนี่ ป้าหมวยจะให้ชิมมานี่เลย
ไปแล้ว
อ่ะคุณพ่อทานก่อนนะคะคุณพ่อหยิบคุณพ่อหยิบนะคะเดี๋ยวป้าจี้ฟันกำลังจะไปซื้ออยู่นะคะใจเย็น
อ่ะซิมอนเนาะ
เอาคุณแม่หยิบก่อนนะคะอ่ะคุณลูกก่อนก็ได
อ่ะ นี่ให้ลูกพอดีแม่
้
กินเยอะแค่นิดเดียวเองกินได้
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่ะให้คุณแม่ด้วย
แค่นิดเดียว
ขอบคุณค่ะ
ให้ทุกคนครบเลยเมื่อกี้มาแม่ลูก ลูกสามแม่หนึ่งหมดเลยเรียบร้อย
อร่อยมากเลยอ่ะ
อันนี้จะเป็นตัวนี้นะคะเนย